สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว ชฎารัตน์ ศรีหาเมฆนะคะ รหัส 361211760019 ค่ะ MIT 221 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดเรื่องการดูแลตัวเองในช่วงโรคระบาดโควิด-19 นะคะ การลดการติดเชื้อนะคะ เป็นที่ทราบกันดีนะคะ คนที่สัมผัสไวรัส อาจจะไม่ได้เป็นคนป่วยทุกคนค่ะ ขึ้นอยู่กับปริมาณไวรัส สภาพของไวรัส และระยะภูมิคุ้มกันของแต่ละคนค่ะ โดยเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ การรับมือของภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรานะคะ จะมีทั้งหมด 3 ด้านค่ะ คือชั้นนอก เช่นผิวหนังนะคะ ชั้นกลางค่ะ เช่นเม็ดเลือดขาวนะคะ และชั้นในค่ะ ระยะภูมิของไวรัสนะคะ ของแต่ละคน เมื่อมีประสิทธิภาพบางอย่างนะคะ เข้าไปรบกวนทำให้ภูมิคุ้มกันของเราอ่อนกำลังไปชั่วขณะนะคะ เช่น ความเครียดสะสม พักผ่อนไม่เพียงพอ หรือสูบบุหรี่ หรือดื่มแอลกอฮอล์นะคะ การออกกำลังกายน้อยไปค่ะ และการกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ เช่นมีสารอาหารต่ำ มีสารพิษสูง และอนุมูลอิสระมากค่ะ การสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรานะคะ จึงเป็นการลดระยะภูมิของไวรัสค่ะ เมื่อสัมผัสเชื้อโรคก็มีการติดน้อยลงค่ะ หรือเมื่อสัมผัสโรคนะคะ อาการป่วยก็จะไม่หนักมากค่ะ การลดการติดเชื้อนะคะ กล่าวดังนี้นะคะ สามารถปฏิบัติได้ในช่วงที่เราหยุดอยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ การดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันนะคะ มีดังนี้นะคะ 1. การลดการสัมผัสเชื้อค่ะ โดยการกินสุก กินร้อน ช้อนกลาง และการใช้ภาชนะแยกค่ะ ถ้าหากซื้อตามร้านนะคะ ก็เลือกร้านที่ถูกสุขลักษณามัยค่ะ 2 นะคะ การล้างมือให้ปลอดโรคค่ะ ล้างมือบ่อยๆกับน้ำประปากับสบู่นะคะ อย่างน้อยนาน 20 วินาทีค่ะ หรือการร้องเพลงช้าง 2 รอบนะคะ ถ้าไม่ใช้แอลกอฮอล์อย่างเข้มข้นอย่างน้อย 70% นะคะ ล้างก่อนกินอาหาร ล้างมือก่อนและหลังกินอาหารทุกครั้งนะคะ และก่อนเข้าบ้านค่ะ ก่อนและหลังการสัมผัสใบหน้านะคะ 3 นะคะ ล้างผักให้ถูกวิธีค่ะ การเปิดก๊อกน้ำให้ไหลนะคะ เกิน 5 นาทีค่ะ หรือการแช่เบกกิ้งโซดานะคะ หรือการแช่น้ำด่างทับทิมค่ะ ก่อนหรือปอกเปลือกผลไม้นะคะ หรือก่อนแช่ตู้เย็นค่ะ 4 นะคะ การสวมหน้ากากให้เหมาะสมค่ะ คนทั่วไปนะคะ ใส่หน้ากากผ้าได้ค่ะ ผู้ป่วยหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทั่วไปนะคะ ใส่หน้ากากอนามัยผ่าตัดค่ะ ถ้าต้องดูแลผู้ป่วยหรือผู้ที่เสี่ยงต่อโรคนะคะ หรือตรวจสอบเชื้อให้ใส่หน้ากาก N95 ค่ะ ถ้า หากใกล้ชิดกับผู้ที่มีกลุ่มเสี่ยงนะคะ ให้ใส่เกราะบังหน้าค่ะ หรือชุด PPE ครบชุดค่ะ 5 นะคะ ละเลิกหลีกเลี่ยงกิจกรรมเสี่ยงนะคะ เรียกว่า 5 โลค่ะ คือการลดกิจกรรมเสี่ยง ละเว้นพฤติกรรมเสี่ยง เลิกไปพื้นที่เสี่ยง หลีกเลี่ยงคนกลุ่มเสี่ยง และการสัมผัสจุดเสี่ยงค่ะ 6 นะคะ การรักษาการเว้นระยะห่างนะคะ โดย การอยู่บ้านแยกตัวเมื่อเสี่ยงนะคะ อยู่ห่างจากผู้อื่น 2 เมตรนะคะ เป็นต้นค่ะ เท่านี้นะคะก็เป็นการดูแลตัวเองในช่วง โรคระบาดโควิด-19 ค่ะ ขอบคุณค่ะ